ฮะ
ตอนนี้นะ
ใช่ตอนนี้แหละ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันบนรถซาเล้งนะครับกับพี่เติ้ลนะครับ มีใครคิดถึงกันบ้างเข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ นี่มีใครเข้ามาเม้นแล้วบ้างครับ อยากดูซาเล้งนี่เลยเรากำลังอยู่บนซาเล้งนะครับ โอเค คิดถึงมากครับตอนนี้นะครับพี่นุคิดถึง FC นะครับเอาซาเล้งนะครับออกมาถ่ายคลิปกับพี่เติ้ลนะครับ แล้วก็ ยังมีทีมงานอีกนะครับ ยังมีทีมงานอีกหลายคนนะครับ แต่ตอนนี้เราถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วเดี๋ยว รอดูนะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ แล้วใครที่อยากดูอยากให้เอาซาเล้งไปทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้รถเยอะมากเราก็เลยแบบ พี่นุก็เลยไลฟ์สดเลยนะครับอยากให้ พี่นุรีวิวบ้าน พี่จะลงคลิปเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ 8 โมงเช้านะครับเราจะมีคลิปใหม่นะครับ สำหรับคนที่รอคลิปขับซาเล้งไปน่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอ เตรียมตัวให้พร้อมนิดนึงนะครับ ใช่ไหมพี่เติ้ล
ใช่ครับ
มีอะไรจะพูด
รอพร้อม
มีอะไรจะฝากถึง FC
ก็ เข้าไปแว็บดูช่องพี่เติ้ลด้วยสักนิดนึง
เอา พี่เติ้ลฝากให้ไปดูช่องพี่เติ้ลด้วยนะครับสักนิดนึงนะครับ
กำลังเข้มข้นครับตอนนี้
กำลังเข้มข้นมีอะไรกำลังเข้มข้นนะ
โอ้ หลอนน่ะหลอนน่ะ
มีหลอนอันนี้พี่เติ้ลกำลังทำแบบเกี่ยวกับผีนะครับ นี่ครับตอนนี้เรามีทีมงานเวลทูบนะครับไปถ่ายคลิปกับเรามานะครับ อะไรเนี่ยเอาซาเล้งตกปลาเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงแม่ เอาซาเล้งไปเที่ยวหน่อยครับชอบมากเลย นะครับ ใครดูครบทั้ง4 EP แล้วบ้างครับที่เราลงไปนะครับที่เราไปที่บ้านป่า บงเปียงนะครับ ใครดูครบแล้ว4 EP ครับ คอมเมนต์มาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับชอบไหมที่ พี่นุทำคลิปซาเล้งไปเที่ยวแบบนั้นนะครับ ดูครบนะครับ ถ้าสมมติถ้าพี่นุเอาไปหน้านี่อยากให้ทำกี่ EP ครับ เพราะว่ามันน่าจะไปหลายวันนะครับขนาดวันนั้นใน4 EP นี่เราไปกันแค่2วันนะครับ ถ้าสมมติเราไปหน้าเนี่ยอยากให้มีสักกี่ EP ดีครับ สักกี่ EP ดีพี่เติ้ล
สัก10ไหม
10เลยเหรอ หรือ
เพราะว่าเราไปน่านเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ3 ปีอะ
ฮะ
เราไปน่านอะ เราขับรถซาเล้งไปน่านนี่ใช้เวลาเกือบ3 ปีนะครับ
3 ปีเลยเหรอ มีน้องๆก็แนะนำมามี8 EP 10 EP นะครับดูครบแล้วครับ นะครับสำหรับคนที่อยู่หน้านะครับเราขอ แนะนำแบบที่ท่องเที่ยวมาด้วยนะครับแบบที่คิดว่าเราควรจะไปนะครับที่น่านนะครับว่าควรไปจุดไหนบ้าง ถ้าเราไปที่น่านเนี่ยเราจะได้วางแผนว่าวันที่1 2 3เนี้ยเราควรจะไปตรงไหนนะครับ เพราะเราก็ ยังไม่ค่อยรู้จักที่จังหวัดน่านดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับช่วงวันหยุดพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม หยุดไหม
23ป่ะ23หยุดครับปียะ
ครับพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้มีคลิปใหม่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราหยุด ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับโฟกัสไปที่ ประชาธิปไตยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเข้าโค้งไฟแดงครับ โอ้โหเติ้ลเบาหน่อยเติ้ล โอ้โหเติ้ล
บอกมันไฟเหลือง
เติ้ลอย่าซิ่งมากพี่โอ้โห นะครับอันนี้กันสดๆกันบนซาเล้งนะครับโอ้โหใครอยากมานั่งซาเล้งกับเราเดี๋ยว ถ้าเจอโบกได้เลยนะครับเจอข้างหน้านี่โบกได้แล้วเดี๋ยวไปส่งบ้านนะครับ ใครเจอรถซาเล้งเราวิ่งผ่านนะครับสามารถ โบกรถเราเพื่อให้เราไปส่งบ้านได้นะครับยินดีโดยเฉพาะ สาวๆถ้าเป็นเด็กสาวๆนี่คือ
ใช่ครับ
ไม่ต้องโบกก็จอด
ครับ
โอเคสำหรับคนที่จะแนะนำที่ท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่นุจะ เข้ามาอ่านนะครับแล้วก็เอาไปเป็นข้อมูลนะครับในการเดินทางนะครับ โอ้ยตอนนี้พี่เติ้ลขับเร็วมากเท่าไหร่เนี่ย
40
40 ถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าที่น่านมีถนนลอยฟ้า นะครับ พี่นุไม่แน่ใจนะครับ ว่ารถวิ่งอย่างนี้แล้วมันมีเสียงลมดังเกินไปหรือเปล่านะครับ คนที่ดูอยู่ช่วยคอมเมนต์มาทีนะว่าเสียงลมมันดังไหมนะครับพี่นุกลัวคนดูรำคาญนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ มีน้องไม่ครับ โอเค ไม่ค่อยมีเสียงลมเท่าไหร่นะครับมีน้องแนะนำว่าบ่อเกลือ นะครับ พี่นุไปไหนก็คือเราเพิ่งไปถ่ายคลิป อันนี้เราเพิ่งไปถ่ายคลิปกันมานะครับ
ครับ
เพิ่งไปถ่ายคลิปกันมาแล้วตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะครับต้องคอยติดตามดูนะครับว่า ซาเล้งคันนี้ไปไหนมานะครับแต่ว่าแน่นอนว่าสร้างความสนุกให้คนดูแน่นอน อันนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะครับโดยทีมงานนะครับ ตามมาข้างหลังนะครับ ทีมงาน พี่โยแล้วก็ทีมงานเวลทูบนะครับพี่วานก็มาด้วยนะครับ ที่มาภาคใต้หน่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีแนะนำให้ไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆนะครับก็แนะนำให้เราอยากไปทางภาคใต้บ้างนะครับซึ่งเราก็อยากไปนะครับทุกคน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่นุจะไปภาคใต้แน่นอนนะครับ เหนือสุดใต้สุดตะวันออกสุดตะวันตกสุดภาคกลาง โอเค นะครับ ได้ยินชัดกันไหมครับถ้าได้ยินชัดขอหัวใจคนละดวงได้ไหมครับ โอ้มาแล้วหัวใจ4ดวงเลยครับโอเค
เย็นนะอากาศเย็น
ฮะ
อากาศเย็น
อากาศใช่ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยอากาศดีมากทุกคน อากาศเย็นแล้วก็อากาศดีมากครับ สำหรับใครที่วางแผนมาเที่ยวเชียงใหม่นะช่วงนี้ดีมากบนดอยน่าจะแบบเย็นอากาศเย็นหนาวเลยแหละแต่ในเมืองนี่ก็แบบอากาศแบบเย็นสบายนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ ในเมืองเชียงใหม่นะครับ พี่เติ้ลมีน้องๆบอกว่าให้พาไปคาราโอเกะหน่อย
ไปครับ ช่วงนี้ทำคลิปแบบ แนว horror อยู่ครับ
ติดไฟแดงครับติดไฟแดงครับ ติดไฟแดงนะทุกคน โอ้ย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  โอ้ยตอนนี้นะครับ เฮ้ยเติ้ลมึงเดินหน้าไปหน่อยพี่วานเขาจะขึ้นเฮ้ยชนชนชนโอ้ไปไม่ได้แล้วครับ โอ้โห
จี้ตูดทำไม จะจี้ตูดทำไม
มีปัญหาเปล่า
อ่ะ
เอาดิโวยวายดิ เฮ้ยเดี๋ยวรถไหล เดี๋ยวรถไหล ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ามีเรื่อง โอ้โหเอาเดี๋ยวมีเรื่องกันครับอย่าใจเย็นครับพี่เติ้ล
เอาไง
เอาไงอ่ะ อย่ามีเรื่องครับ แล้วทำอะไรอ่ะ โอ้ยมีน้องๆชวนไปลอยกระทงด้วยอ่ะ เขาเริ่มมีกันแล้วเหรอลอยกระทงอ่ะ
วันที่เท่าไหร่
ลอยกระทงอ่ะ ลอยกระทงวันที่เท่าไหร่เหรอ
ไม่รู้อะ
เร็วๆนี้มันจะฮาโลวีนเปล่าวะ
ฮาโลวีน
เหรอ
ลอยกระทงเดือนหน้าป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
พฤศจิกา
เหรอ มึงไปลอยกับใคร พี่เติ้ลไปลอยกับใครลอยกระทงอ่ะ
ลอยกับพี่นุ
ฮะ
เราไปลอยกับพี่นุ
ไม่เชื่อ ไปลอยกับใคร
ลอยกับพี่นุ
อ่ะตอบ3 วิ คุณจะไปลอยกระทงกับใครครับ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้นะครับ
ครับ
สามเอ็ดสามเอ็ดเขาบอกสามเอ็ดแล้วลอยกระทงสามเอ็ดแล้วฮาโลวีนที่อะไรอ่ะ
31เหมือนกัน
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไป เรื่อยๆนะครับสักประมาณ อีกสัก5 นาที นะครับใครที่เข้ามาเพิ่งเข้ามานะครับก็สวัสดีด้วยนะครับแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Classic NU กับทีมงานนะครับไปให้ถึง3 ล้าน sub นะครับตอนนี้เราเหลืออีกประมาณแสนกว่าๆนะครับแล้วก็จะถึง3 ล้าน Subscribe แล้วนะครับ พี่นุเป็นคนพิษณุโลกเหรอครับพี่นุเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ แต่ว่าเคยไปเรียนที่พิษณุโลกนะครับ อยากให้ทำคลิปเอาชีวิตรอดในป่า3วันนะครับงบ 1,000 บาทนะครับ พี่โยไปไหนพี่โยอยู่กับ นั่งรถกับพี่วานนะครับ นี่มีน้องเขาแนะนำที่น่านมาแล้วก็คือ1ที่บ่อเกลือ2ถนนลอยฟ้า3อำเภอปัวว่ะ4วัดกงเหรอ5สปัน
สปัน
เหรอสปัน6ดอยเสมอดาว7จุดสูงสุดของดอยภูคา แล้วก็8ท่าวังผานะครับโอ้มีน้องๆแนะนำที่เที่ยวจังหวัดน่านมานะครับขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ นี่มีแบบว่า เด็กที่บ้านเราพิมพ์มาด้วยเด็กเป็นคนใต้อะครับ
อะไรครับ
นะครับเด็กเป็นคนใต้นี่
อ๋อ
เด็กคนใต้บอก เราได้ยืมตังค์เขาไหม <laughs> โอ้โห ความจริงมีอีกเยอะนะครับก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะตามมาอ่านเป็นข้อมูล ต่อไปนะครับ มีน้องๆบอกว่าเอารถไป ทำคอให้แข็งกว่านี้จะได้ขับง่ายกว่านี้เอารถไปดันคอให้แข็งกว่านี้ครับจะได้บังคับง่ายๆ ใช่ โอเค เดี๋ยว สำหรับคนที่รอนะครับคนที่คิดถึงคลิปใหม่นะครับของพี่นุนะครับก็พรุ่งนี้น่าจะมีคลิปปล่อยตอน 8 โมงเช้านะครับก็อย่าลืมมาเม้นแรกกันนะครับ พี่เดินแล้วมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหม
ก็ ช่วงนี้อาจจะลงคลิป
ฮะ
ไม่ถี่เนาะ
ไม่ได้ลงเลยแหละ
ไม่ใช่ช่องพี่นุไง
ฮะ
ช่องพี่เติ้ลเนี่ยพยายามลงอยู่ครับแต่ว่าบางทีมันต้องรอแบบ
พูดดังหน่อยพูดดังหน่อย
บางทีมันต้องรอเนื้อหาที่มันต่อกันไง ก็เลยไม่สามารถที่จะลงเลยได้บางที
ต่อกับช่องพี่วาน
ใช่เพราะว่าบางทีมันเสร็จแล้วเสร็จก่อนเงี้ยบางทีเขา
คือตอนนี้มึงไปเกาะช่องพี่วานอยู่
ใช่ใช่อาศัยข้าวกินอยู่ครับตอนนี้
<laughs> แล้วเราทำคอนเทนต์ต่อกับพี่วาน
ใช่ก็เลยต้องทำต่อเขา
ใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนที่เราติดไฟแดงอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวหมุนกล้องนะครับ นี่ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ที่เชียงใหม่นะตรงนี้อยู่ตรงแยกอะไรนะพี่เติ้ล
รวมโชคมีชัย
รวมโชคมีชัย
แยกรวมโชค
อ่ะ ใครดูอยู่จะมาดักรอเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมือง <laughs> ให้เราไปส่งบ้านได้นะ
แล้วผ่านครูด้วย
ฮะ
แล้วผ่านครูด้วย
ผ่านคูเมือง อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ ไลฟ์มาประมาณ10-15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยว ก็มาไลฟ์ให้หายคิดถึงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับลงคลิปใหม่ก็อย่าลืม เข้าไปดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกช่องนึงเป็นช่อง CNU นะครับช่องสำรองของพี่ดูนะครับซึ่ง เมื่อ 2-3 วันก็ลงคลิปตอนที่เราไปเที่ยวที่
เชียงราย
ภูชีดาวที่เชียงรายนะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ พิมพ์ใน YouTube ว่า CNU นะครับเราไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เราไป ลองนั่ง1ชั่วโมง ลองนั่ง1ชั่วโมงที่ชายหาดชะอำนะครับแล้วก็ซื้อทุกอย่างเนี่ยลองดูว่า มันจะหมดเงินกี่บาท
คุ้มไหม
แล้วมันคุ้มมันคุ้มอยู่แล้วแต่ดูว่าพ่อค้าเนี่ยเขาจะมาขายเราอะทั้งหมดกี่บาทซึ่งมันก็สนุกนะ
เออ
ครับลองไปดูกันที่ช่อง CNU นะครับก็เป็น
ที่ชะอำนะ
ชื่อชาม
ชะอำ
ที่คุณไปร้านคาราโอเกะ <laughs> โอเคฝาก CNU ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยว โอ้โหรถเมล์ไปแล้ว ไฟแดงที่นี่นานมาก
นานครับ
นะครับ
กินข้าวในจานอีก
พี่เติ้ลเลยนะ พี่เติ้ลยิ้มเลยในคลิปนั้น อ๋อนี่มีน้องไปดูแล้วด้วยบอกว่าคลิปที่นั่งชายหาดพี่เติ้ลยิ้มเลยแสดงว่าไปดูมาแล้วนะ
อ๋อ
ใครไปดูมาแล้วขอบคุณนะครับใครไม่ยังไปดูใครไปดูมาแล้วขอบคุณนะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับช่องนั้นก็จะไปให้ถึง100,000 sub ส่วนช่อง CLASSIC NU เนี่ยก็จะไปให้ถึง3 ล้าน sub นะครับ ก็ สำหรับไลฟ์นี้น่าจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วก็ รีบไปตัดคลิปนี้วันนี้ไปถ่ายคลิปกันมานะเนี่ยเดี๋ยวต้องคอยดูว่าคลิปอะไรน่าจะได้ลงช่วงวันหยุดนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่นุ๊กไปแล้วนะครับ
เอ้า29 ถึง 29 ชมความยิ่งใหญ่ยี่เป็งม่วนใจ